สบายดีสบายดีเนาะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในช่อง YouTube ของพวกเรา มาพบกันอีกแล้วเด้อกับหนึ่งคลิปเนาะ ตอนนี้พวกเราสิมาเฮ็ดหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะตอนนี้ซอยผักบัวเนาะ <laughs> ซอยหอมหัวใหญ่เนาะพวกเราสิมาเกี่ยม เพื่อคั่วหรือว่าผัดสปาเกตตีเนาะท่านผู้ชม เนาะอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่เด้อ จะซอยหอมหัวใหญ่เนาะเพื่อเกี่ยม ผัดสปาเกตตีแซ่บๆกินมื้อนี้เนาะ สูตรง่ายๆ เท่าที่มี อยู่ในบ้านในครัวเนาะ ที่จริงแล้วสปาเกตตี้ก็มีหลายอย่างที่ต้องใส่แต่ว่ามันบ่มีครบดอกมื้อนี้เนาะ ใส่เท่าที่มีว่าซั่นซะ ต่อมาก็แม่นมักเล่นเนาะเพราะว่าเรามันมีมักเล่นเหลืออยู่ก็เลยใส่ลงไป เพื่อให้มันได้สีสันขึ้นมาธรรมดามันต้องมีอ่าแครอทหรือว่ากะโรดเนาะแต่มันบ่มี อยู่เฮือนครัวมื้อนี้บ่มีเนาะก็เลยใส่ เท่าที่มีอยู่ หลังจากที่พวกเราเกี่ยมเครื่องหอมแล้วเนาะต่อมาเรามาเบิ่งหม้อที่เราเกี่ยมต้มกะโรนีเนาะเอ้ย หลงอีกแล้วขอโทษหลายๆสปาเกตตี้เนาะตอนนี้หม้อฟดได้ที่แล้วเรามาใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงเนาะ ใส่เกลือลงไปน้ำที่เราเกี่ยมจะต้มเนาะ แล้วก็ต่อมาก็แม่นน้ำมันเนอะเราจะใส่น้ำมันลงไปคือกัน ต้องมีน้ำมันเด้อเวลาลวกสปาเกตตี้เนาะเส้นมันจะจะบ่ติดกันเนาะใส่ลงไปประมาณหนึ่งบวง แกงคือกัน หลังจากนั้นเราก็ คนให้น้ำมันหรือว่าเกลือละลายเข้ากันดีแล้ว เราจะมาใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเนาะ นี่คือเส้นสปาเกตตี้ที่พวกเราซื้อมาแบบนี้เนาะ แซ่บคือกัน นี่เนาะ จะใส่ลงไปในหม้อเลย แบบนี้เนาะ เป็นสปาเกตตี้สปาเกตตี้เนาะเราต้องต้มประมาณ สิบห้านาทีถึงสามนาทีเพื่อให้เส้นมันนุ่มมันอ่อนดีเพราะเรามักความนุ่มเนาะ นี่ เวลาเอาลงหม้อไปแล้วเราก็ใส่อ่า คนให้มันแยกออกกันหน่อยนึงท่านผู้ชม เนาะ เราจะต้มไปอีกประมาณสิบห้านาทีถึงสามนาทีเนาะให้เส้นมันนิ่มดีแล้วเราจะมาเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึง หลังจากที่พวกเราต้มเส้นเนาะเพื่อกับเป็นการรอท่าให้เส้นเราสุกหั้นนะเรามาบดซีนมาปั่นซีนกันนะคะทุกคน เฮ็ดซีนบดเนาะเฮ็ดเอาเองเด้อกำลังปั่น <laughs> ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามุนหลายเดี๋ยวสิบ่แซ่บ นี่ท่านผู้ชมมาเบิ่งตอนสปาเกตตี้เฮาได้ที่เนาะ ตอนนี้ก็เส้นนิ่มแล้วเด้อ อืม ได้ที่แล้วเส้นอ่อนนิ่มดีเนาะ เดี๋ยวเราจะ อ่า เอาไปล้างน้ำเย็นเด้อ เราจะเอาไปล้างน้ำเย็นเนาะ เนาะ หลังจากที่พวกเรานั่นได้ที่แล้วเราจะเอาสปาเกตตี้มาเท เราจะเอาหัวนี้เนาะมาเทนี่ แล้วเราจะล้างน้ำเย็นนะท่านผู้ชม เราจะเทลงไปเลยเนาะ เทลงไปในหวดจังซี่ เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำเย็นล้างแบบนี้ เนาะ เส้นเราจะได้ อืม นี่แมนสปาเกตตี้เด้อ ตอนนี้น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลได้เนาะ เส้นใหญ่แล้วก็นิ่มดีอีก เราต้องได้ล้างน้ำเย็นเนาะ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกัน ประมาณนี้ นี่ นี่เนาะ อันนี้ก็ได้แล้วเนาะ ในการล้างน้ำเย็นเพราะว่าพอดีแล้ว หลังจากที่พวกเราล้างเส้นแล้วแล้วเนาะ ท่านผู้ชมต่อมาเรามาคั่ว หน้าสปาเกตตี้เนาะ คั่วสิ้นหมู คั่วเครื่องหอม ตอนนี้ใส่น้ำมันลงไปเนาะ ตั้งกระทะ ไม่ฮ้อนเราก็มาใส่น้ำมันลงไป เราจะเจียวเครื่องให้หอมเนาะ ประมาณนี้ หม้อบ่แห้งดีเนาะ ต่อมาเราก็มาใส่หอมหัวใหญ่ที่ซอยไปแล้วเนาะ ท่านผู้ชมลงไป นี่แม่นหอมหัวใหญ่เด้อ เนาะ ผัดสปาเกตตี้ที่จริงมันต้องมีแครอทหรือว่ามีแครอทเนาะ แต่มื้อนี้มันบ่มีเด้อท่านผู้ชม ก็เลยบ่ได้ใส่ อันนี้มันสิ้นหมูเนาะ ใส่ลงไป หลังจากเครื่องหอมเฮาหอมดีแล้ว อันนี้ ต่อมาเราจะมาใส่ซอสหอยลงไปเนาะ ให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมา ต่อมาก็ซีอิ๊วขาว เนาะ ก็จะเป็นแม็กกี้เนาะ เครื่องปรุงเขาจะใส่แนวละหน่อยท่านผู้ชมให้ได้ให้ได้ครบรส แม็กกี้ลงไป ต่อมาเขาจะมาใส่น้ำตาลลงไปเนาะ ต้องมี น้ำตาลนำเพราะว่าเขาจะใส่มักเลนเนาะ มันจะมีรสส้ม เพราะฉะนั้นต้องได้ใส่น้ำตาลลงไป ให้มันออกส้มหวานหน่อยนึง อันนี้มันมักเลนเนาะใส่ลงไป เราจะใส่พร้อมเลยเพื่อให้มักเลนมันอ่อนนิ่มโตดี มันจะได้ เวลาเราเอาเส้นลงไปผัด มันจะได้เข้ากันดีเนาะ ต่อมาเรามาใส่อ่า ผงซุปเห็ดหอมเนาะเพื่อปรุงรสให้นัวขึ้น ลงไปหนึ่งบวงเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้ หอมแล้วเนาะ เราจะใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวจากหน่อยจะชิมรสชาติ หลังจากที่พวกเราคั่ว เครื่องแล้วเรียบร้อยนี่ซีนเนาะเราปรุงรสได้ดีแล้วเนาะซีนหมูบด <coughs> มาชิมรสชาติ ตอนนี้หวานน้อยนึงนัว ส้มบ่หลายซ้ำเนาะเพราะว่า มักเล่นน้อย ต่อมาเขาจะมาเอาเส้นสปาเกตตี้ที่พวกเราลวกไว้แล้วลงไปในหม้อเลยเขาจะผัดน้ำกันเนาะ เพื่อให้มันเข้ารสชาติเนาะ ที่จริงอ่าสปาเกตตี้นี่คือถ้าเขาคั่วหน้าแล้วเขาสามารถจัดเป็นชามแล้วตักราดหน้าก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เขาอ่า ผัดลงเลยนะ ให้มัน ได้น้ำนัวหรือว่าเข้ากันเลยเนาะแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ก็ง่ายเนาะ แต่ว่าจัดเป็นจานก็ง่ายคือกัน แต่ส่วนหลายแล้วทางครอบครัวพวกเขามักเฮ็ดแบบนี้ มื้อนี้ค่ะส่วนผสมไปหลายอย่างเนาะ ก็เลยได้เท่าที่มีอยู่ในเรือนครัวประมาณนี้ เนาะ สีสัน กลิ่นหอมหลายท่านผู้ชม เราจะมาผัดให้เข้ากันดี ระหว่าง เครื่องกับเส้น เส้นก็นิ่มนิ่มหอมหอมเนาะ นี่แมนสปาเกตตี้ สูตรง่าย แต่ว่ากินได้แซ่บอีกเนาะ <laughs> บ่ยุ่งยากหลายขั้นตอน ส่วนผสมก็บ่หลาย แต่ว่าแซ่บแน่นอนเนาะ เออ เป็นประมาณนี้เนาะ นี่ อืม แซ่บหลายเนาะท่านผู้ชม ผู้ใดอยากทดลองใช้สูตรนี้แบบประหยัดประหยัดแบบเท่าที่เรามีเนาะ งบประมาณบ่หลาย ต้นทุนบ่หลาย สามารถ เฮ็ดกินเฮ็ดชิมเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ สูตรนี้กินมาตลอด แต่ว่าบางครั้งก็บ่แม่นสูตรนี้เนาะ เพราะว่าสปาเกตตี้ผัดได้หลายอย่างเนาะ สปาเกตตี้ขี้เมาจังซี้ อันนี้แม่นสปาเกตตี้ธรรมดาที่สุดเนาะ ผัดใส่หมู อ่าเป็นว่าเนาะตอนนี้สปาเกตตี้ของพวกเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ คลิปนี้มาถึงนี้พวกเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบใจเด้อที่คนเข้ามาเบิ่งมาชมมาฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ พบกันใหม่เด้อในคลิปต่อไป ขอบใจหลายๆ